มาดูเรื่องของอสรพิษกันบ้างคุณผู้ชมคะเรื่องของงูช่วงนี้ฤดูฝนเจอกันบ่อยมากล่าสุดที่อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาค่ะมีการเจองูจงอางความยาวประมาณ4เมตรค่ะเลื้อยเข้ามาภายในศาลาอเนกประสงค์ผู้ใหญ่บ้านและกู้ภัยต้องช่วยกันจับค่ะ ชาวบ้านในพื้นที่บ้านปลายรามหมู่10ตำบลนาทวีอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาต้องขวัญผวาแล้วค่ะเมื่อมีงูจงอางขนาดใหญ่หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่างูบองหลาเลื้อยเข้าไปขดตัวอยู่ภายในศาลาอเนกประสงค์ของหมู่บ้านจึงได้รีบแจ้งให้หน่วยกู้ภัยเข้าไปช่วยจับใช้เวลาไม่นานค่ะก็สามารถจับตัวมันเอาไว้ได้อย่างปลอดภัยขณะที่เลื้อยเข้าไปหลบอยู่ในซอกไม้หินอ่อนซึ่งชาวบ้านที่เห็นต่างตกใจค่ะเมื่อเห็นงูจงอางตัวเป็นๆทั้งใหญ่ยาวดูขนลุกน่ากลัวอย่างที่เห็นนั่นแหละค่ะคุณผู้ชมโดยงานนี้ต้องร้อนถึงนายพลสุขแก้วผู้ใหญ่บ้านหมู่10ในตำบลนาทวีอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาค่ะต้องเข้ามาจัดการงูจงอางตัวนี้ร่วมกับกู้ภัยเพราะลูกบ้านไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เพราะว่าจากความใหญ่และก็ความยาวของมันก่อนที่เจ้าที่จะนำไปปล่อยคืนสู่ป่าธรรมชาติท่ามกลางความโล่งอกของชาวบ้านที่มุงดูด้วยความลุ้นระทึกละค่ะ